สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> อีมาซูค้างไปแล้ว
กลับมาพบกับพวกเรา
มาซูมันค้างจริงหรือมันค้างรูปไปปะ
ทางจริง
อีดอกสัส
มาแล้ว
<laughs> โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กับเพลงของน้อง SARAN นั่นเองนะคะ โดยชื่อเพลงที่ชื่อว่าอยู่กับฉันก่อน featuring ด้วยน้องTHAOWANZ
น้อง THAOWANZ
เฮ้ย เพลงเก่าเขาก็เศร้าเนาะเพลงนี้ก็แบบ
อยู่กับฉันก่อน
รู้สึกเหมือนจะเศร้าเนาะ
เออเนาะเพราะว่าเพลงเพลงก่อนหน้านั้นที่เขา
อืม
feat กับTHAOWANZ ก็คือเป็นมนุษย์อวกาศ
ใช
อืม
นี่เหมือน่เดินอยู่นอกโลกเหงา
เออ
เอาแล้ว
เหงาอยู่คนเดียว
เอาแล้ว
<laughs>
อารมณ์เหมือนรั้งไม่ให้ใครไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เหมือนเขาจะทิ้งอย่างนี้หรอหรือเขาจะตายอย่างนี้หรอแล้วแบบอย่าพึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรอเปล่าวะ
อืม
อย่าพึ่ง
ฮึบไว้ก่อนฮึบฮึบ
โอ้แต่ความรู้สึกเราเรารู้สึกว่ามันสลันแบบเวลาเพลงเขาเศร้าก็คือเศร้าจริงเนาะเหมือนเขาก็แบบเขาเรียกอะไรอาจจะแบบมีประสบการณ์เหมือนกันนะเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
ไอ
อันนา
สลันบอกเปล่าครับผมแบบเอา
อ่ะ
จริง
ประสบการณ์คนอื่นมาเขียนครับ
งงเลย
เปล่าครับผมบวชมาตั้งแต่เด็กจนโตครับแล้วก็ออกมาทำเพลงเลย
<laughs>
เอ้ย
แรง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง
ค่ะ Stay with me
Stay with me
เออมี
ของอันนี้เปล่าแซมสมิธ
อุ้ยดนตรีดนตรีดีอยู่นะ
มันอยู่เขาใหญ่
จริง
ดนตรีเหมือนเหมือนไม่แรป
เหมือนไม่ได้เศร้านะเออแค่แบบ
อืม
เหมือนบอกเขาว่าแบบอยู่กับฉันก่อน
อุ้ย
เฮ้ย ดอกไม้อีกแล้ว
เออว่ะ ดอกไม้ขาวปะ
ทวันทวัน
ครั้งแล้วอ่ะ
มึงกูมีความรู้สึกหนึ่ง
ว่า
ว่าใต้ต้นไม้นี้เป็นใครสักคน
เอ้
อ๋อเหรอ
ย จริงว่า
อย่าเพิ่งไป
อุ้ยจริงจริงไหมวะพี่แอม
อุ้ยอุ้ยน่ารักจังเลย
อืม
อือหือ
ทวันดีอีกแล้ว
โอ้ย THAOWANZ อ่ะ
จริง
เฮ้ยมันเพลงแบบ อารมณ์อ้อนวอนเหมือนกันนะ
อืม
เฮ้ยแบบพี่แอมบอกจริงด้วยว่ะกูว่า
กับ บางทีเป็นคนใจร้อนถ้าเธอไปตอนนี้ฉันว่าฉันยังไม่พร้อมเธอก็รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ wanna want ทำยังไงดีให้ฉันนั้นไม่ร้อนไม่มีวิธีฉันเลยแค่
ผู้หญิงน่ารักจังเลย
เนาะ
ให้เธออยู่กับฉันก่อนขอโทษนะในบางทีเป็นคนใจร้อนถ้าเธอไปตอนนี้ฉันว่าฉันยังไม่พร้อมเธอก็รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้
เออ เออ
wanna want ทำยังไงดีให้ฉันนั้นไม่ร้อนไม่มีวิธีฉันเลยแค่ให้เรามีเรื่องต้องสะสาง
แอบขโมยมึง
ทำไมเธอมองฉันเป็น
อืม
เฮ้ย
สสารฉันไม่อยากให้เราสองคนนั้นมันมีเรื่องบาดหมาง
วาดมันเหมือนนี่ว่าภูสอยดาวอ่ะ
เธอชอบใช้คำพูดถากถางและน้ำท่อมหม้อนี้ฉันว่าแม่งขาด
อ่ะ
<laughs>
หวาน
ไม่
กูก็พูด
พอเธอ
แน่ใจ
ไปเรื่อย
หายไปฉันก็เลยสมจนค่ำขอโทษทีคนดีเธออย่ามายุ่งกับคนคลั่งเธอรู้สึกอะไรรบกวนเธอพูดตรงๆมั่ง
น่าจะเขาใหญ่ปะ เดา
น่าจะใช่
ใช่สิฉันมันก็เป็นได้แค่คนงั่งฉันมีสิ่งฝากฝังขอให้โชคดีตามที่เธออยากหวังยินดีที่ครั้งหนึ่งเธอได้ความรักจากฉันฉันจะยืนรอทั้งฉากหน้าและฉากหลังอยากให้มั่นใจให้เธอมองปากฉันเรียกชื่อเธอไปก็ดูว่าเธอไม่อยากหันฉันแค่อยากเมาไม่อยากกินไม่อยากขำและภาวนาให้เรื่องของเรานั้นมันไม่จบแบบฉากหนัง
เล โฆษณาปะวะ
เธออยู่กับฉันก่อนขอโทษนะในบางทีเป็นคนใจร้อนถ้าเธอไปตอนนี้ฉันว่าฉันยังไม่พร้อมเธอก็รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ wanna want ทำยังไงดีให้ฉัน
ติดหูนะเนี่ยเพลงนี้เนี่ย
จริง
นั้นไม่ร้อนไม่มีวิธีฉันเลยแค่ให้เธออยู่กับฉันก่อนขอโทษนะในบางทีเป็นคนใจร้อนถ้าเธอไปตอนนี้ฉันว่าฉันยังไม่พร้อมเธอก็รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ wanna want ทำยังไง
อุ้ยตำแหน่งนั้นเลย
เนาะ
ดีให้ฉันนั้นไม่ร้อน
ปลูกต้นไม้ด้วยกัน
อ๋อปลูกต้นไม้ด้วยกัน
ไม่มีวิธีฉันเลยแค่ให้เธอ
อ๋อ
อุ้ย
เขาไม่อยู่แล้วเหรอ
หรือว่าเขาทิ้งไป
เออ
ก็ตีความได้หลายความหมายเนาะ
อืม
จริง
เอาวะ
ก็คือเขาเลิกกับเราแล้ว
อย่างน้อยก็ยังไม่มีฉากเศร้าขนาดนั้น
อืมเฮ้ยชอบท่อนนี้แบบตื้อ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 เนี่ยที่มันแบบร้องตื้อตื้อตื้อแล้วก็ตื้อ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 แล้วก็ตื้ออ่ะ
เออเออ
ถ้าเธอไปตอนนี้ฉันว่าฉันยังไม่พร้อมเธอก็รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้ wanna want
โอ้
เออ
ดีอ่ะชอบมาก
ฉันชอบสลันแบบเวอร์ชั่นแบบเขาเรียกอะไรนะเวลานางร้องอ่ะคือนางไม่ได้แรปอย่างเดียวอ่ะนางร้อง
อืมอืม
อืม
แบบร้องแบบคุณแบบ
เออเออ
เขาเรียกอะไรอ่ะปกติอะไรเงี้ยฮุกปกติอะไรเงี้ยเออ
เป็นเมโลดี้เออใช่ใช่ใช่
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่เพลงลืมลืมแทบไม่ไหวอ่ะเออ
vocal อืม
นางก็
อืม
อืม
จะมีช่วงที่นางร้องแบบเป็นเมโลดี้ธรรมดาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีส่วนที่แรป
เอ้ย เพลงแทบ ลืมแทบไม่ไหวพี่ว่านางแรปได้ทั้งเพลงเลยนะ
เอ
เออ
เอ อจะบอก
อ
งงมาก
ให้
ฉันแรปเป็นสลันได้แต่ท่อนหน้านะท่อนหลังฝึกอยู่
จริง กูงงมาก
โอเค
สุดมาก
ลิ้นลิ้นพรันกัน
จะบอกว่า
กูยังได้แค่
ท่อนไม้หมอน
คือแค่คำขึ้นกับคำลง
ท่อนไม้หมอน
เออเออฉันเป็นเหมือนกัน
เออ
เออ
ใช้คำพื้นกับคำลง
ไม่จะบอกว่าก่อนหน้านี้ไปเจอน้องคนนึงน้องก็คือเป็นแฟนคลับ number one เว้ย
อ่า
โอ้โห
เออฉันก็เลยมาเป็นหนึ่งทีว่าอ้ายฉันก็ไปดูสลันมาแล้วนะ
ว้าว
<laughs> จริง
ที่ที่บอกว่าTHAOWANZก็น่าจะไปตอนนั้นแล้วก็มีไดเอา
ใช่ คือเราอ่ะรู้จักครั้งแรกตอนตอนที่แถว THAOWANZ เป็นผมแบบผมแบบสลันอ่ะเขาเรียกผมอะไรวะที่เป็นถักเปียอะเขาเรียกอะไรวะ
ผมนี้ เอาผมถักเหรอเออ
เออ
เดดเดด
เออเออเออ
แล้วเหมือนวันนั้นที่เราไปเจออ่ะคือเขาตัดสั้น
เป็น
คืออย่าว่าแต่ THAOWANZ นะสลันก็ตัดสั้นวันนั้นอ่ะเออพวกเราก็คือไม่เคยเห็น
แบบนี้
เออ
มาก่อนผมสั้น
ก็คือเป็นทรง
ก็คืองง
เออ
ผมที่เปลี่ยนไป
อยู่สักงงอยู่สักพักนึงว่าเอ๊ะใครอะไรเงี้ย
เออใช่หรือเปล่านะอะไรงั้น
เออ
เออก็คือใช่ก็คือคนนั้นแหละTHAOWANZ อืมแต่แต่ความรู้สึกก็คือเนี่ยที่ที่เราดูคืออารมณ์ความความรู้สึกก็คือแบบคืออาจจะไม่เศร้าเท่าเพลงนู้นเนาะแต่เพลงนี้มันเป็นการแบบอาจจะแบบเลิกด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเออก็ยังไม่ได้แบบเศร้ามากขนาดนั้นน่ะแบบเออก็แบบเอ้ยถ้าถ้าเธอยังอยู่ก็เอออาจจะดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม อืม
คือไม่เชิงแบบ
อืม
อ้อนวอนขนาดนั้นนะแบบไม่เชิงไม่เนาะ
เป็นความคิดถึงเนาะ
เออเอออะไรเงี้ยแบบเอ้ยถ้าเธอคง
จริง
อืม
ยังอยู่นะแบบก็ดีอะถ้าเธออยู่กับฉันตอนนี้อะไรเงี้ย
เป็นอดีตที่สวยงามด้วยนะ
ใช่เพราะยังเก็บ
ใช่
ถ้าดู
เพราะยัง
ใช่เ
ไปอ่ะ
เก็บเอาไว้อะ
หมือนเขา
ในมือถือในในใน
ใช่เหมือนเขาไม่ได้ขยี้ไม่ได้ขยี้ความแบบความเศร้าเนาะของเพลงเนี้ย
อืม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 
เออเขาเขาเอาความความแบบสวยงามที่ว่านบอกอ่ะเออมาโชว์เยอะๆมาเลย
เออของความรักเออ
ใช่มาเลยรู้สึกเออสวยงาม
อืมถึงแม่งจะ
แล้ว
อืม
แล้วมันจะม
เลิกกันก็แบบเออก็ยังเป็นความทรงจำดีๆอะไรเงี้ยเนาะ
ี ใช่ ใช่ใช่แล้วว่ามีท่อนหนึ่งอ่ะท่อนหนึ่งในท่อนแรปของสลันอ่ะที่น้อง
ใช่ใช่
ค่ะ
บอกว่าเออเหมือนกับประมาณว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งก็คือขอบคุณที่เกิดมาแล้วก็ได้รักกันอะไรประมาณนั้นอ่ะเออ
เออ เออ
อืม
อืม
ยินดีที่ครั้งหนึ่งเธอได้ความรักจากฉัน ฉันจะยืนรอทั้งฉากหน้าและฉากหลัง
เออน้องมันพูดถึงมุมมองความรักที่แบบเออถึงจะจบด้วยการที่แบบอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันจากกันไปแต่ครั้งหนึ่งก็คือเราเคยมีความสวยงามร่วมกันปลูกต้นไม้ขึ้นมาก็เป็นดอกไม้ดอกหนึ่ง
จริง อืม อืม
อืม
ที่เจริญเติบโตโอเคก็ฝากผลงานนะคะเพลงใหม่ของสลันในชื่อเพลงที่ชื่อว่าอยู่กับอยู่กับฉันก่อน
Stay with me
ใช่ไหมนะ
เออ stay with me
อืม
อ่าอยู่กับฉันก่อนก็คือนอกจากนี้นะคะก็ฝากผลงานของTHAOWANZด้วยค่ะแก๊งเดียวกับสรันนั่นเอ
Dial
ง
ใช่แล้วเราก็อย่าลืมฝากพวกเราด้วยนะแห่มาดูแก๊งเดียวกันกับ เนาะก็มีทั้งสี่ช่องทางเลยนะมีทั้ง YouTube TikTok Facebook แล้วก็ Twitter
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปเล่นแห่ไปกินแห่ไปทำอะไรนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
เออ อันนั้นไม่ใช่แรปด้วยนะ กรอนะเมื่อกี้ <laughs> เร่ง speed
แอบไปเออ